สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถแทรคเตอร์นะครับของยี่ห้อ CATERPILLAR นะฮะมาแนะนำให้ชมกันนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็น CATERPILLAR รุ่น D6M นะครับตัวนี้นะครับอ่า CATERPILLAR D6M นะตัวนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสดๆร้อนเลยแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าสเปคของเขาเนี่ยมาค่อนข้างดีมากๆนะครับเริ่มจากตัวใบมีดของเขากันเลยนะตัวนี้เนี่ยจะเป็นแทรคเตอร์นะฮะที่เป็นสเปคใบมีดหกทิศทางนะครับแบบนี้นะครับผมมาก็คือทิศทางของเขาเนี่ยเราสามารถนะฮะบิดไปมาเนี่ยได้ทั้งหมดหกทิศทางนั่นเองนะครับก็ถือได้ว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างดีมากๆนะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัวสเปคธรรมดาเนี่ยเขาจะเป็นตัวแค่สเปคใบมีดสี่ทิศทางนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมากับตัวสเปคหกทิศทางนะครับมานี่นะครับหกทิศทางนะใบมีดก็มาเนื้อเต็มนะครับไม่ได้มีรอยเสียหายหรือว่ารอย damage ตรงไหนของตัวเนื้อใบมีดเลยนะครับนี่นะฮะอ่า D6M นะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่แล้วนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะรูปทรงของเขาเนี่ยสภาพบดง body เนี่ยก็จะมาค่อนข้างสดดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะช่วงลงช่วงล่างเฟรมนะก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีนะครับไอ้พวกเฟืองตัวเดินเนี่ยก็ยังเหลือเนื้อเยอะอยู่นะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะสวยนะ CATERPILLAR D6M นะครับนี่หล่อมากนะครับเป็น sprocket ลอยแบบนี้นะลูกค้าครับแน่นอนพวกรุ่นใหม่เนี่ยจะเป็น sprocket ลอยแบบนี้หมดเลยนะครับจะไม่มีตัวที่แบบว่าเป็นแบนๆตรงๆแล้วนะครับถ้าเป็นแบนๆตรงๆเนี่ยพวกนั้นจะเป็นตัวเก่านะครับถ้ารุ่นใหม่จะเป็น sprocket ลอยแบบนี้หมดเลยนะครับนี่นะฮะสวยนะรอยสนสนิมรอยผุเนี่ยไม่ค่อยมีเลยนะครับตัวนี้นะครับด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะตีตา CATERPILLAR บ่งบอกชื่อยี่ห้อชัดเจนแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะ สวยนะนี่ CATERPILLAR D6M นะครับแล้วก็ในส่วนของพวกด้านหลังใบมีดของเขานะครับก็มาแห้งสวยดีมากนะจุดรั่วซึมอะไรในอะไรพวกนี้นะฮะก็ไม่มีเลยนะครับสายเสริงนี่ก็ไม่มีตัวไหนแตกนะนี่นะฮะซีลเซิงแห้งดีหมดนะครับตัวนี้นะครับนี่ CATERPILLAR นะครับโอเคเดี๋ยวขึ้นไปดูนะฮะภายในหัวเก๋งกันนิดนึงนะครับ จึ๊บ นี่นะฮะหน้าตาภายในของเขาก็จะประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวลองเข้าไปนั่งดูนะครับผมนี่ นะครับพอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ นะฮะ control เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็น control สั้นๆแค่นี้แล้วนะครับสองตัวนะจับข้างนี้ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ข้างนี้ตัวหนึ่งนะครับเกียร์เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะครับเขาจะเป็นระบบเกียร์ torque แล้วนะครับเป็นรุ่นใหม่นะขับง่ายสบายๆเลยนะครับผลักหน้าผลักหลังนะก็ใช้แค่นิ้วโป้งกดไปกดมาแค่นั้นเองนะครับโอเคเดี๋ยวมาลองขับ test กันนะครับอันนี้กดเบรกมือนะครับดันลงนะครับนี่อันนี้ใส่เบรกมือถ้าปลดก็ดันลงนะครับโอเค เดี๋ยวมาลองคร่าวๆกันนะครับเดี๋ยวลองจับใบมีดก่อนดีกว่านะครับ นี่นะฮะ นะครับ ลงนะครับนี่อันนี้สองทิศทางแล้วนะลูกค้าครับบิดขวานะครับนี่ บิดซ้ายนะครับ อันนี้สี่นะครับแล้วก็สามารถหมุนแบบนี้ได้นะครับนี่นะฮะ อ่าหมุนขวาหมุนซ้ายแบบนี้ได้นะครับนี่นะฮะในส่วนของทิศทางทั้งหกอันของเขาเนี่ยก็ทำงานใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวลองกดตัว test ปั๊มให้ดูนะฮะนี่นะครับ ปั๊มเนี่ยก็ยังถือว่าแรงดีปกตินะกดตัวลอยขึ้นได้สบายๆนะไม่ต้องเร่งเครื่องช่วยเลยนะครับอันนี้คือรอบต่ำสุดของเขานะ นี่นะฮะ โอเคเดี๋ยวมาลอง test ตัวเดินกันบ้างนะครับ นะเร่งเครื่องนิดนึงนะฮะ โอเคแล้วเราก็ดันหน้าอย่างนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นรอบต่ำของเขานะก็ถือว่าไม่ได้เร่งอะไรเยอะนะครับแต่ว่าพวกนี้เนี่ยมันจะต้องเร่งนิดหนึ่งนะครับลูกค้าครับเพราะว่าพวกรอบต่ำเนี่ยมันจะไม่สามารถเลี้ยวได้นั่นเองนะครับเนี่ยนะฮะดันลงนะครับถอยหลัง นะครับเนี่ยใช้งานง่ายมากๆตัวเดินเนี่ยก็คือจะปุ่มซ้ายขวาสองตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นเก่าเนี่ยเราต้องมานั่งเขย่อข้างหน้านะครับใช้แรงมือเยอะมากนะครับแต่ว่าพวกนี้เนี่ยแค่ใช้นิ้วผลักนะฮะเบาๆก็ไปแล้วนะครับนี่นะฮะ นี่นะฮะตัวเดินเนี่ยถือว่าสู้แรงดีปกตินะแล้วก็เกียร์เดินหน้านะครับถอยหลังของเขาเนี่ยก็ใช้งานได้ปกตินะลูกค้าครับนี่นะครับ นิ่มๆเลยนะครับอ่า นี่นะฮะ เดินหน้าถอยหลังได้ปกตินะครับนี่เดี๋ยวลองเร่งเครื่องแรงๆให้ดูหน่อยนะครับ นี่นะครับ อ่าในส่วนของพวกเสียงเครื่องนะฮะการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานแน่นๆดีมากๆนะแล้วก็พวกระบบการใช้งานนะฮะพวกใบมีดนะฮะเกียร์เดินหน้าถอยหลังตัวเดินซ้ายขวาเนี่ยก็ใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับเจ้าตัวนี้นะโอเคเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมไปเปิดฝาเครื่องยนต์ทั้งสองฝั่งให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ใกล้ๆของเจ้าคันนี้กันนะครับไป นี่นะครับก็เปิดฝาเครื่องยนต์ออกมานะเราก็จะเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์หกสูบนะครับเทอร์โบนะฮะวางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวรหัสเครื่องนะฮะของเจ้าตัว Caterpillar D หก M คันนี้เนี่ยเขาก็จะใช้งานนะครับเป็นเครื่องยนต์ Caterpillar สามหนึ่งหนึ่งหก นั่นเองนะนี่ก็จะเป็นเครื่องมาตรฐานเลยของ D หก M คันนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูสภาพหน้าตาของเครื่องยนต์ของเขาใกล้ๆกันนะครับวันนี้เนี่ยเพิ่งล้างเสร็จเลยนะครับถ้าแบบว่าเจอแอ่งนงแอ่งน้ำบางจุดเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจนะลูกค้าครับพอดีมันเพิ่งล้างเสร็จนะครับก็อาจจะมีแบบคราบน้ำหลงเหลืออยู่นะยังแห้งไม่สนิทนะครับโอเคเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาฝั่งหัวฉีดของเขานะเดี๋ยวเราเดินอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งกันด้วยนะครับนี่นะฮะ อันนี้จะเป็นฝั่งเทอร์โบของเขานะก็ได้ทำการเปิดรอไว้ให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับหน้าตาสภาพเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็จะหน้าตาประมาณนี้นะลูกค้าครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ยังทำงานได้แน่นแล้วก็นิ่มดีปกติเลยนะครับไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นสภาพในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัว Caterpillar นะครับ D6M คันนี้นะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปของเขานะละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอนะครับตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดนะเหมือนเจ้าตัวแทรกเตอร์ตัวเล็กที่กำลังหมุนๆอยู่ตรงนั้นนะครับก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาสุดมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของแรงปั๊มนะฮะแล้วก็พวกระบบเกียร์ระบบการใช้งานของเขาเนี่ยก็มาแน่นแรงดีแล้วก็ครบหมดเลยนะครับเอาไปเนี่ยก็พร้อมลุยงานได้เลยนะครับคันนี้นะครับอ่าก็ถ้าเกิดใครที่ดูแล้วสนใจนะครับหรือว่ากำลังตามหารถแทรคเตอร์ D6 นะที่ได้แบบไม่หกทิศทางแบบนี้เนี่ยจะบอกได้เลยนะครับว่าเจ้าตัว D6M คันนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับอ่าก็ถ้าเกิดใครที่ดูแล้วสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะกับเจ้าตัว Caterpillar D6M คันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของค่าตัวของน้องเขานะครับตัวนี้เนี่ยก็อยู่แค่ล้านกลางๆเท่านั้นนะครับผมมาถ้าเกิดใครที่กำลังตามหานะรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ